ครับสวัสดีครับก็มาพบกันในหวยฮานอยนะครับก่อนอื่นเรามาฟังคำเตือนก่อนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการชมคลิปเป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นขอให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเอาละครับเรามาดูกันนะครับ หวยฮานอยนะครับประจำวันที่เก้าวันศุกร์พรุ่งนี้นะครับก็ ในชุดที่หนึ่งก็จะมีฮานอยมัดรวมนะครับ ก็จะเด่นสามและสี่นะครับ ตัวเจาะก็จะมีสาม หนึ่ง สาม สอง สาม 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 สี่ สาม ห้า นะครับ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ สี่ แล้วก็สี่ ห้านะครับ ส่วนฮานอยคู่มิตรในชุดที่สองก็จะเด่นห้านะครับ เจาะก็จะมีห้า เก้า ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ และก็ห้า ห้านะครับ เอาละครับเรามาดูผลของวันนี้วันที่แปดนะครับ ฮานอยนะครับวันที่แปดฮานอยชุดที่หนึ่งก็จะเป็นฮานอยมัดรวมนะครับก็จะเด่นเจ็ดกับแปดนะครับ เมื่อวานผมเน้นเจ็ดห้า เจ็ดหกนะครับแล้วก็เจ็ดแปดนะครับแปดห้า แปดหกแล้วก็แปดแปดนะครับโอ้โห มาเลยนะครับเจ็ดเก้านะครับเข้าตัวตรงของเฉพาะกิจไปเลยนะครับแต่ว่าอยู่ในตัวเจาะนะครับไม่ได้อยู่ในตัวเน้นนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งก็แปดเก้านะครับเข้าปกตินะครับล่างนะครับ ก็เข้าตัวตรงอยู่นะครับแต่ก็เสียดายนะครับที่ว่ามาติ ผมเน้นให้ไม่ถูกตัวนะครับขอโทษขออภัยด้วยนะครับแต่ยังไงก็อยู่ในตัวเจาะอยู่นะครับ ส่วนฮานอยคู่มิตรนะครับก็เสียดายนะครับสี่ก็มาอยู่นะครับแต่ว่า ไม่อยู่ในตัวเจาะเลยนะครับส่วนตัวที่ผมเน้นให้สี่ แปด สี่ สอง สี่ สามมาอยู่ข้างหน้าหมดเลยนะครับ โอ้ดูทุกทีก็ปวดใจทุกทีครับ ก็เสียดายอยู่นะครับ เอาละครับก็ช่วงท้ายคลิปนะครับ ช่วงท้ายคลิปผมก็จะมาเน้นตัวเด่นให้นะครับ ฮานอยมัดรวมนะครับเด่นสามกับสี่ผมเน้นสาม หนึ่งนะครับสาม สาม สาม สี่ สาม ห้านะครับสี่ หนึ่งนะครับสี่ สาม สี่ สี่และก็สี่ ห้านะครับ ส่วนฮานอยคู่มิตรนะครับก็จะเด่นห้า เก้านะครับ ห้า สามแล้วก็ห้า สี่นะครับ ก็ยังไงก็อย่าใช้วิจารณญาณทุกครั้งนะครับใช้สติเพื่อจะได้มีสตางค์นะครับสวัสดีครับ